เสือตัวนี้มามื้อนั้นน่ะบ่อันนี้ส่งกับเสือตัวนี้แม่นบ่
โดย
สบายดีอีกรอบหนึ่ง
สบายดีบ่ลาว
โดยโดย บ่าวลาวมีของมาเซอร์ไพรส์นางลอยอีกเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
แต่ว่าให้ผัวเจ้าไปเอาอยู่ตอนนี้ก็บ่าวจอย
โดย
ของ
ตอนนี้เจ้าบ่คิดบ่ฝันแล้วว่าเจ้าสิได้ แต่ว่าเจ้าอยากได้ ของที่ผัวจะไปเอาน่ะคือเจ้าอยากได้บ่ฮู้ว่า
เจ้าคิดว่าหยัง
ข้อยบ่รู้
เจ้าอยากได้หยังจะแฮงที่สุด
ข้อยอยากได้
คิด
บ่จักเลย
บ่จักเลย
โดย
อุ้ย
เจ้าว่าไว้ได้ว่าเจ้าอยากได้หยัง
อยาวมาเด้อสาวไว้ในรถนั่นแหละ
เจ้าว่าไว้เด้
อ้าว ของปลูกบ่ว่า
คอยอยากได้
น้องบุญมี
คิดเบิ่งดู
เครื่องปู
เจ้าบอกอยู่นะ
ของปลูก
ของปู่อ่า
โดย
นอกจากของปู่แล้วอีหยังเจ้าอยากได้ที่เจ้าว่าเจ้าอยากได้
เบิ่งตีลูกหลบป่องเตียงเด้อ
จะได้ละว่าตัวเกี่ยวมา
FC มาคอมเมนต์ว่าให้บ่าวลาวซื้อสาดเสือน้ำมันหรือว่าสาดน้ำมันเด้อมาตอก
ต่อเลยนะ
มาตอกเตียงนี่ว่าซั่นมันจังสิบ่ผุบ่พังไวอันนี้ก็
เดี๋ยว
แล้วก็ต่อกันบ่ได้
ขอบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อสำหรับความคิดเห็นเนาะ
เดี๋ยวก็เห็ดเฮือนเห็นหยังก็เอาเขาตารางเฮือน
โดยแล้วก็ขามันก็เอาบล็อกมาห้องหรือว่าเอาสุดไม้ก็ได้ เวลาเขาตัดเศษไม้เศษหยังก็เด้ไม้เส้นนี่จังมาห้องมาแล้วเนาะมันก็บ่ผุไวปานใดดอก
โดย
เพราะว่าเฮายังสิเฮ็ดเฮือนเห็นเดือนมันมีอันแม่นนะเฮาก็จังว่าอีกที่หนึ่งเนาะว่ามันสิไปอยู่บ่อนใด
โดยคันว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ความคิดความเห็นมาแล้วก็บ่าวลาวก็บ่มีงบมีทุนนี่แหละพี่น้องก็สิซื้อสาดเสือน้ำมันนี่แหละมีแต่งบไปเฮ็ดเฮือนนางร้อยนี่แหละคันสิไปจกไปดึงไปมันก็สิเบิดได้นางร้อย
โดย
มันก็สิขาดไปนำ
เจ้าสิให้จกบ่
บ่แล้ว
มันสิขาดไปนำใดเฮือนเจ้าสิบ่แล้วใด
ไปนำแล้วก็เฮือนก็สิบ่แล้ว
นอกจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิสนับสนุน support มาเนาะ
แม่นนี่เฮาก็ยังบ่ได้พอได้
โดย
อืมเพิ่นสิซอยยื่นไม้ยื่นมือเข้ามาซอยนะค่าเฮือนนี่ก็ยังบ่ได้พอ
ค่าเฮือนนี่ ค่าเฮือนค่าสร้างนี่ยังบ่ได้พอได้พี่น้องเอ้ย
ค่าสร้างก็ยังบ่พอสังกะสอกกะสีก็ยังบ่มี ยังหลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อิหยัง
ขี้หูบ่คนละ
ขี้หูหรือขี้ดัง
ขี้หูหรือขี้ดังเลยนี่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 คนละว่าแมงไม้คนละไปจก
ขี้ดังแม่บ่จัก
ติดมือพี่ ไป
บ่ได้บ่ได้ยิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากได้ยินเสียงบุญมีห้องว่าฉันอยากได้ยินเสียงไหายแน่ว่าฉันบ่เคยได้ยินจักเถื่อว่ะ
อีกว่า
ว้าย
สี่คนนะ
ว้ายมันเอื้อมเอิกเหลียวเห็นนี่แหละนี่มันอยากนี่ได้มันเหลียวเห็นใดเออ สายตาดีอีหลีเอ้ากินมึงดูคานมาเอา
ย่านอยู่แต่ปิติปิติ
นั่นๆ
คานมาเอา
น่ะ
เออสิมาอีหลีเฮ้ย
อันนี้สิคานแล้วบ่แห้ง
เฮ้ยสิมาอีหลีมาเอามาเอาสู้สู้บนนี้สู้สู้
มันเบิ่งคักอีหลีอีอ้าย
มันเบิ่งค่ะ
โคมก็บ่มีบ่เดี๋ยวนี้
ไผ
โคมไปหาเยืองกบเยืองเขียดก็บ่มีบ่
บ่มีเลย
คันแม่นแล้วบ่มักเด็กเสียบเขาเฮาลองมันก่อนเด้บางทีมันเป็นน้ำสายมันมันหยังเนาะ
นั่นแหละฝนตกสำนางลอยบัดนี้เฮ็ดแนวใดฝนตกสิบ่ได้เข้าในสิบ่พี่น้องเอ้ย
สายคนสาย ในใช้ในตู้
มื้อวานนี่กินข้าวมายังซะตอนแลง
เมื่อวานนี้ข้อยบ่ได้กินข้าว
ยามมื้อแลงหั้นใด
ยามมื้อแลงเลยข้อยบ่ได้กินข้าวเลย
บ่ได้กิน กินแต่มื้อเช้านี่ตำมื้อเชียงไค
กิน โด
ข้าวเที่ยงนี่กินแล้ว
ยัง
สิกินหยังข้าวเที่ยงนี่
ข้อยอิ่มแล้วบ่กิน
เออกินขนมมกอิ่มแล้ว
อืม
เด้ผัวจะได้มาแล้วอิหยังอะเจ้าว่ายิ้มเปื่อยๆ
อีจะคิดว่าอีหยังอะ
กาตะเลย
เอาก็ถามเจ้าเจ้าคิดว่าอีหยังให้เจ้าเดา
อิหยังในกระสอบน่ะ
ข้อยว่าเอาไก่บ่แม่นบ่จ้ะ
อันนี้ ไก่บ่แม่นบ่ซะ
อืม
จะคิดว่าแม่นแล้วก็แม่นเลย
ไก่
ไก่
โมเมนต์น้องลอยเอาไปเลี้ยงใช่ป่าก็จะ
แม่นบ่เจ้าอยากได้
อยากได้เขาบ่ได้กินนะ
อันนี้ก็ได้เลยเด้
ฮะ
อ้าวคนมาแล้วบัดแม่นบ่
สองโต
ซื้อให้มาเลี้ยงได้
บ่ได้ให้ซื้อมาต้มได้
เออ มื้อแลงแล้วไปจับหมูมันน่ะมาขังใส่กันโลด
ซื้อไก่เหรอ
ให้มัน น่ะเด้ให้มันติด
อู้มันสิอยู่อยู่บ่บ่าวลาวนี่นะ
อ้าวไปยังมันสิบ่อยู่ เจ้าก็มีแหละ ความคิดเจ้า หัวคิดเจ้าเฮ็ดแนวใดมันสิอยู่
มันเป็นหยัง
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดมันจั่งสิอยู่
มันรุดออกบ่
ต้องเอาไม้แซมนี่ก่อน
บ่บ่ลาว
เอาลงรถมันบ่ไปให้ดอก
เจ้า ซื้อไก่ ไก่อยู่ตลาดบ่นี่
จักอยู่ไสแหล้วเอาใส่ซุ่มโลดหานางร้อยให้นางร้อยเป็นผู้จับใส่
ยะ
ไปลุกร้อยลุก ลุก
ลุกลุก
ห่วยว่าอยากได้อยากเลี้ยงไก่ข้าวก็สิเบิดกินแล้วเอาในข้าวในไสมาให้ไก่กินบาดนี้อุ้ย
จับบอกที่เดียวโต
มันสิบ่เหลือแต่ห่างบ่ไก่กับบาดนี้บ่ได้เกลือข้าวมันเด้
ยัน
ใครอยู่พี่น้องเอ้ยปล่อยมันกินนั่น
ผู้เจ้าผู้เจ้าก็สิบ่มีกินไก่ก็สิบ่มีกินละบาทนี่
อ่า ปล่อยมันกินแบบว่า
ค้างไว้ได้ไหมของคุณสิตาย
อ่าตั๊กแตนแมงมันเนาะของธรรมชาติ
ใช่ค้าง
บ่ได้ผูกขาเด้อหาเด้อระวังเด้อมันปุดออกโลดเด้
เรียบร้อย
จับกับผัวกับเมียนะ
บุดแล้วก็เรียบร้อยเลย
เจ้าว่ามันเมา มันเหงาอยู่บ่จักไก่ก็ดี
นี่ลงเลย
ไก่ผู้ตัวนี้
ใส่ตู้
เอาพอดีแหละแม่ท้องบานไปผูตัวนึง
สามโต๊ะดิ
อืม
เด้
อัน
อ่า
เอาอันเต็งๆไว้
อ่า
เอ้อเจ้านางลอยได้ไก่เลยเลี้ยงไก่เลย
นี่เรียบร้อย
เจ้าสิเลี้ยงว่าน้องลอย
เรียน
อย่าลืมมาน้ำให้มันกินเด้อ
โดยโดย
เฮ้มาพี่เฮ้มายืนยืนอยู่พี่
ว่า
ลงไปนั่งอยู่หั่นนั่งลงบาลาสิถ่ายรูปเอานี่นางลอยได้เลี้ยงไก่เลยเอ๊ะเตออาเลี้ยงมันกล้อง
ยิ้ม ยิ้มแน่
อืมตั้งชื่อเอาเด้อไก่สองตัวน่ะสิชื่อว่าแนวใด
สามแล้วมีเลยตัวหนึ่งซื้อมาก่อนเลยดิ
เอออีกตัวหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
ซื้อได้ได้น้องลอย
เอาซื้อมาก่อนหน้านี่ดิ
ไปหากิน ไปเลาะกินเท่าไร
มันไปหากิน
โดย
จักเห็นมันนอนหรือบ่ผู้เจ้ากันมีแต่ว่ามันไปหากินตลอด
มันนอนอยู่นี่
เออ
เอามาค้างน้ำกันก่อนให้มันติด
โดย
ให้มันติดกัน
มัน ติดแล้วมันสิไปนำกันบัดนี้
โดย
จะก็ไว้ในตารางอะเนาะแต่แบบนี้ฝนตกฉันไว้นี่ก็ได้
ปาดเตอนางลอย
เปียก
อันดับแรกก็ได้ไก่ก่อนเนาะ
โดย
อืมต่อไปก็บ่แน่ได้บางทีแบบผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอออยากให้นั่นให้นี่ได้ซะซื้อไก่ซื้อหมูเข้าไปอีกตัวใหญ่กว่าซื้อหมูบัดซื้อแบ้อีกใหญ่ขึ้นไปอีก ซื้อแบ้ซื้องัวเนี่ยนี่นะแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยนะสัตว์เลี้ยงอืม
โดย โดย
อยากได้อีกบ่
อยากได้
อยากได้ มีหยังแหน่เจ้าบ่อยากได้
สิเลี้ยง สิเลี้ยงได้อยู่บ่
เจ้าขยันอยู่บ่ฮะ
มีงัวมีอันมีแบ่จะต้องรู้ได้ป่ะนี่
ดุแล้วโอ้ย
ขยันอยู่บ่
เจ้าสิมาผูกไว้บ่ได้ได้
ไม่ได้ปลูกแล้วปล่อยให้มันไป
เจ้าต้องเลี้ยงได้
ปล่อยให้มันไป
ให้มันไปกินหญ้า
ห่วยปล่อยไปไปกินข้าวเขาเฮ็ดได้สบายนี่
เด้อ
แล้ว
ไอ
นี่นี่บ่าวลาวสิทดสอบเบิ่งอันดับแรกนี่ ไก่เจ้ามันหิวน้ำได้แต่เช้าผมยังบ่ได้กินน้ำเลย
เจ้าสิเอาน้ำมันใช้ให้มันกิน
เออเอาน้ำในใส่เอาน้ำใส่หยังให้มันกินบัดนี้เออมันหิวน้ำมันร้อนได้อ้าปากป่องๆแป่งๆอยู่ฮะ
เจ้าสิเห็นในได้สิให้มันได้กินน้ำ
ใส่
อันนี้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าที่ซื้อเตียงให้เจ้านี่แหละนางลอย
โดย
จำได้บ่ชื่อเพิ่น
จำ
พ่อยังแม่ยังจำได้อยู่
แม่อารมณ์
เด้จำได้เลยเด้
แม่นางน้อย
แม่นางน้อย
ไอ้ดี
โดย
เออแม่นางน้อย
จำได้แล้วจำได้แล้ว
กับพ่ออารมณ์
โดย
ตบมือให้นั่งร้อยจังนี้จำได้เว้ย
วันณะบัวทอง
บรรณะบุทอง
นี่มานี่มันก็มาเรียกคะแนนความสงสารนี่ จาก FC <laughs> นี่
ใจมันกับเขามาโลด
มันก็อยากกินคือกันนี่มันก็ล่อแบบ อ่าของบริจาคจาก FC
กินเลยเด้ มันกินแล้วเขา
โดยแมนอยู่แต่ว่ามันอยากกินนั่นหัวอาหารจาก FC นี่
โดย
นี่นี่นี่อ่าอยากกินหัวอาหารจาก FC เพื่อ FC ผู้ใหญ่ใจดี
ขังไว้นำกันตะแรง
อ่าสิฝากเงินมาซื้อหัวอาหารให้น้องหมากินหั่นนะ
เป็นอะไรยังอันนั้นอยู่ ยังเงียบอยู่บ่
ยังเงียบอยู่ผู้ที่ว่า
มี F FC หนึ่งกับเพิ่น FC คนหนึ่งเพิ่นก็บอก
เออ
เพิ่นสิฝากหัวอาหารกับของใส่มาให้นางร้อยว่ะ
ล่าสุด
โดย
ล่าสุด
เงียบ
บ่อันนี้ล่าสุดบ่าวลาวก็สิเว้าซะ
บ่ คือคนนั้นบ่
มี FC ผู้หนึ่งแหละทักมาขอเลขบัญชี อืม อยากโอนเงินมาซื้อหัวอาหารแล้วก็ซื้อข้าวเข้ามาให้น้องหมาเพิ่นส่งเลขบัญชีไปเงียบไปเลยบาดนี้
จักแล้ว จักแล้วเพิ่นยังบ่ว่างบ่จัก
พอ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 ให้มันกินหมด
จักสิว่าจั่งใดอันนี้ก็ดี
ยังบ่ว่างบ่
ก่อน
พอแล้ว
พอ ตลก
มันยังตื่นอยู่
มันยังย่านอยู่
มันยังยาก
อย่าบอกเด้อว่าไก่นี่บ่เห็นฮอดข้าวซ้ำนี่กินข้าวสารบ่เป็นบ่จัก
ฮะ กินกระซานเป็นกินเนี่ยข้าวเปลือก
ขับเปลือกโอ้มีแล้ว
มันกินหยังเนาะไก่สองตัวนี่มันบ่จักกินข้าวสารซ้ำ
กินห้ำ
เขาเกลือห้ำเกลือข้าวเปลือกบ่จักเนาะ
มันยังไม่ได้กิน
ยันกินห้ำอยู่
มันยังเมื่อยอยู่
ยังเมยยังไม่ได้กิน
เป็นไปบ่ได้ดอกไก่ที่กินข้าวสารนะ
มันอยากอะมันกิน
ยาก
เอาเอาสิบินอยากบินเด้หั้นน่ะ
หาทางหนี หาทางหนีหันดีหันดี
อ่า
มันยังตื่นเต้นอยู่
คว่ำเสย
มันได้มาอยู่กับเจ้าของใหม่ มันยังตื่นเต้น
ก็สร้างมันบ่อยากก็สร้างมัน เดี๋ยวมันหิวมันน่ะสิกินเอง
เออ
แต่ว่าไก่นี่เราซื้อในตลาดบ่เอาไว้โลดเอาไว้ผูกนั่นผูกนี่ไก่นี่เราซื้ออยู่ในตลาดพี่น้องเอ้ยตัวละแสนเด้อไก่นี่
เอาไว้โลด
ดูดู
ซุมนี่ก็แสนหนึ่ง
แพงเนาะ
เป็นสามแสนนี่ทั้งเบิดนี่นางลอยเอ้ย
ห้าร้อย
อืมนี่พูนตัวสิมากินนะพูนพูนพูน
อันเด ตัวน้อยแล้วมันสิเลาะตัวกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวดำตัวนั้น
ไก่เขาเจ้านี่แพเนาะ
เออไก่นี่มันแพอยู่แล้ว
ไก่เจ๊
ตัวกันติน
อะเขาบอกว่าเลี้ยงดอกมันตัวน้อย
เองตินนะอื่นๆเลย
เด้กินแหละนางลอยคิดว่าสิบ่กินซะดอก
กิน
มันยังเมื่อย
เออ มัน
เพิ่นยัง
มันยัง
มัน
เมารถ
เมา
มันเมา มันมันอยู่ในกระสอบ ขี่รถมาไกลอีก
เด้ตัวสีขาวไปหันเด้หันเด้หันเด้หาทางเขาเลย
ฮะ มันยากเลยตอนนั้นน่ะ
หันเด้จิกลงหามันขึ้นดึงสูงสูง
ก็สร้างมัน
อย่ามา
อ้าว
ให้มันกิน กินเบิดแล้วก็อย่าเพราะมันไก่ใกล้กันน่ะนะพี่น้องเอ้ยมันสิเฮ็ดแรงก็บ่ได้เดะจักนั้นบัด
ก็ดึงอันนี้ลงมาให้มันเข้า
เอาดิ
เออจักนั้นไก่เจ้าไก่ข้อย
บ่อย่าอย่าอย่าทำไมเข้า
สร้างมันนางลอยมันกินโลดมันกินเบิดแล้วก็อย่าไก่นั่นแหละเรือนนั่นเนาะเพื่อนบ้านเพิ่นพี่น้องซุเพิ่นนั่นแหละ เจ้าของที่นี่แหละ อิหยังกัด
ยังนะ
หมดบ่
บ่จ่อยเบิ่งบ่เบิ่งโอ้ย
เรื่องนี้ไร
อืมหมดกัดตา
น้องเจ้า
หมดกัดตาเลยขี้เหนียวเขาตา
อิหยัง
มันอะไรมีพี่ฉัน
ขี้เหนียวเขาตาบ่ทันได้ดำฮะ
อิหยัง อิหยังนี่
ในหิมตานะ
โอ้ยบุญมีเบิ่งไก่อีก เออโธ่มันจะไปจับไก่
เคยเห็นเคยเห็นไก่ เอ้าเอ้า
จับได้หัวชักลงนี่ดิ
อันเด้คาดแล้วเด้เด้สิคาดแล้วเห็นบ่ลงยุขึ้นเลย
น้ำลายเหือหยุดหยด
อันนี้
แต่ว่าไก่สองตัวนี่ก็แพงเด็กน้อยเดะมันบ่จิกนี่บ่จิกบ่สับ
เออ ไก่บางตัวมันเห็ดปกแล้วแหล้ว
อืม โอ้ยดิ้นตายออกมาแล้ว
อืมเห็นแต่ทีแรกเลยขึ้นมา
ถ่ายไก่นี่แหละมื้อนี้คลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ถ่ายใจ
นั่งถ่ายไก่นั่งลอยนี่แหละคลิปหนึ่ง ตั้งชื่อมันเด้อมามื้อหน้าแหละบ่าวลาวสิถามว่าชื่อหยัง
สื่ออะไรไอ้เกิง
คิดดีๆเด้อ มาอยู่นำนางลอยแล้วก็มาค้ำมาคูนได้บาดนี้เนาะออกแม่แพร่พันธุ์หลายๆ
โดยโดยโดยสา
อืม
ธุสาธุธุ
โอ้ย
เนาะ
แม่นอยู่บ่
เอาแม่แปรพันธุ์หลายๆอายุมั่นได้ควรยืนได้บ่ให้
บ่ให้เจ็บ
ล้มให้ตายได้
โดย
เนาะ
ลูกแม่นบ่
โดยโดยโดยสาธุให้อยู่ดีมีแห้งได้
เออ แม่น
มานี่ก็มาคำมาพูดได้บ่แม่นมาตกมายาก
ผู้เจ้าคือกันให้อยู่ดีมีแรง
อืม
มาพานผู้เจ้าบ่แม่นได้บ่เอาได้แบบนั้น
สาธุ
เอาได้ไหมลูกตกได้จะได้นี่หัวซักลงหัดสิบ่ตื่มเลย
เอานั่งร้อยนั่งอันนี้ลูกจะเข้ามานั่งนี่มันเจ็บตรงโตนะนั่งไว้อ่าสมการมาสิ
แต่ว่าไก่ตัวนั้นก็ไก่แม่เนาะ
โดย
ไก่แม่ก็พอดีได้ไก่แม่สองคู่หนึ่ง
เออพอดีแม่สองผู้หนึ่ง
เอามันเพียงแต่สูลาย
บ่แต่ว่าตัวน่ะจะมันไปกับไก่ผู้นี่
มันมันสิไข่ได้แหละตัวนั้น
เออหั้นเด้น่ะเด้น่ะเด้น่ะ
มันสิไข่แล้ว
เออ ไปกับไก่ผู้ใหญ่อั่น
มันไปกับไก่ถูก
ไอ้งูดนี่
บ่หึงดอก
หักพันธุ์ไก่เพิ่นมีแต่ไก่แจ้มันเลยออกแม่แพร่พันธุ์
บ่ได้แจ้เลยอันนี้
หักผู้ แม่มันนั่น
บ่ตัวนี้ไก่พม่านั่น
พม่าบ่
ไก่พม่า
นี่
หางยาวๆ
ป๊าดโธ่
มีเขาไก่พม่าพูด
อืม
ใครใครก็อยากได้ให้ได้ไก่พม่านี่
อ่า
เนาะ
อืม
แพงได้ไก่พม่านี่
ลาวเลี้ยงไก่พม่าบาดนี้
พม่าได้ใช้นั่นน่ะ
ตัวละ
เขามาแต่ไทย
สี่ห้าหกพันพู
เอ้า
เอาเข้ามาสาดนี่
ไก่ตีนะ
โอ้ย
ตีนมันล่ม
ไก่พม่าเราบ่ขายบ่ไก่พม่านี่
ไก่ตี
โอ้ย เราแพง
เกือบสไลด์มาบนเรีย
ลูกมันเลยคือยัง
โอ้ย ต้องลอยให้ผัวก็เป็นบาด
เบิ่งลูกบ่กุ้มแล้วก็สิหายผัวได้ อยู่นำกัน ลูกตกเตียงนี่จักหน่อยให้ก็ดี
ห้า
อย่าอม
ระวังเลยแหละเอากอกยงกอกยามาไว้แถวนี้ปลาลูกไว้นั่นเข้าปากมัน
มันห้า
อืม
เบื่อจักหน่อย
มันเหาะอยู่หาแค่แค่
อย่างลอย
ลูกคอ
เป็นหยัง
มันเป็นไอ
ใครไปไหน
อืมตะน้อย
ไปไหนเนี่ยคือว่ามันเสมอ
เมื่อเมื่อคืนนี้
อากาศมันเย็นเฉยๆอากาศมันเย็น
แต่คืนนี้
มันก็ออกออกธรรมดาเถอะ
โด
อืม
โอ้ย
ขนาดลูกเขายังไม่ได้นอนเมื่อคืน
ขอกิน
นี่คอยแล้วยังไม่ได้นอนเมื่อคืนเลยนี่
ขอกินน้ำตาล
มาต่อนี่
เนอะ
ไป
คอยแล้วยังไม่ได้นอนเลย
อ่าเมื่อคืนนี้นะไปทางไหน
ลูกบ่สบาย เป็นหวัดบ่แม่นบ่สบายดอกเป็นหวัดซื่อๆ
อันผู้เขาผู้ ผู้เข้าโรงเรียนท่านว่า
มันเป็นหวัดแล้วมันนอนมันนอนบ่ได้
ผู้น้อยหั้นล่ะ
มันหายใจบ่ออก
อันตรายเด้อกวดเลยว่า
หึ
ไปกวดเลยว่า
บ่เป็นหวัดซื่อๆมันนอนแล้วมันมันนอนบ่เป็นเด็กๆหน่อย มันหายใจ
อ่ากัน ก็แม่นหั้นแหละก็นอนบ่เป็นหั้นแหละมันหันใจพืด
มันตันดังมัน
ได้ยินอยู่บ่ในคอมันอ้าอ้านี่นะ
บ่
ยังออกเอง
อย่ามันเป็นปอด
บ่เคยเป็นปอด
ไม่ว่า
มีแต่มันตันนี่
ไก่ ไก่คือหลายแท้
ทางทางพ่อทางแม่บ่เว้าแล้วเนาะ
ไป
ว่าลูกเป็นบัดเขาใหญ่ขึ้นมาจักเขาสิแพงเขาจักบ่
เจ้าได้ฉัน
แล้วแต่บุญวาสนาอันนี้
อ้าว
เนาะ
บุญวาสนาเท่านั้น
เอาเว้า
เนี่ยเฮาเลี้ยงเฮามีหน้าที่เลี้ยงให้เขาใหญ่
แม่น
อะ
จิบเป็นก็มาให้จิบอีกสำนี้ฮะบัดเขาใหญ่ขึ้นมาจักสิเห็นจักสิได้เงินบ่จักสิหยัง
นั่นเดมาจากคาน
นี่ เอ๊ะ
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ตะบุ
อันเด
ยก
อันเดยกอันเดอันเด
ขามันเริ่มแข็งมันเนี่ยออกกำลังกายของมือมันก็แข็งแล้ว
อันเด
โอ้ยดู
ระวังเด้อปะไว้ผู้เดียวห่วยคานไปคานไปตกลงเตียงนะโอ้ย
หัวซักลงมือแห้งขัดแล้ว
พี่ลานเท่านั้นห้าปี
เป็นนะ
สี่ปียังบ่ลุกบ่ได้เลย
ร้านไผ
ลูกหลานนี่อืมนี่ในบ้านนั่นแหละ
เป็นหยังเป็นอั่นบ่สมบูรณ์บ่
บ่สมบูรณ์ในปีตุนในตูมเป็นนั่นน่ะ
มันบ่แข็งแรง เป็นเป็นมีโรคประจำตัวบ่
จักมีลูกจักมีหยังบ่ฮู้ตัวนั้นฮะยัง
ฮะ เอ้า
บ่
บ่ฮู้
บ่ละเจ้าไปมาตอนนั้นเจ้าบอกเขาอยู่บ้านเอื้อยเขา
ไปหาเอื้อยเจ้าน่ะบ่
เด้อ
ไปมาบ่แห้งก็ไปมา
นะ
เป็นอะไร
บ่ว่าถามเบิ่ง
เจ้าจะไปน้ำบ่
ถามเบิ่ง
บ่ข้อยบ่ไป
เป็นนี่ได
ท้องบางใหญ่อย่าบ่ไปเบิ่งบ่
บ่
ของใหญ่
เอาเอื้อยเพิ่นน่ะ
เขาย้ายแล้ว
ท้องบางใหญ่ เจ็ดเดือน
ใหญ่แหละ
อะไร
จักใหญ่จักน้อยแล้วเจ็ดเดือนเลยคิดเบิ่งหั่นแหละ
เจ็ดปี
ไปเมื่อวานนี่ก็ไปพ่อไปนั่งถามเฮิงหนึ่งไปหาหน่อไม้
โดย
หมูเพิ่นก็ย่างแล่นน้ำหลังตไปน้ำหลังอีกได้
โดย
หมู่
หมูไปทางใดไปนำคือคือหมานี่
เออ เออ
ไปหากินก็ไปนำเฮ็ดแต่หมูอันนี้แหละบ่เคยเห็นได้เทื่อ
โดย
ก็ไป
ก่อนไก่
เออปะเลยเลยวันนี้มาละมาปะปะใกล้ใกล้ก่อนก่อน
พา พาลูกเขาตู้พุ่นโลดฝนตกน่ะ
บ่บ่บ่
มันยังบอก
ยังบ่หัว
บ่หัวดอก
ผมนอนนั่นดิ
คนสำนีบ่หัวดอก
มึงอือมึงอือนี่ตาเตกา
อ๋อ
ก็เรียกว่าอยากไปสิพาไป
น้องบุญเพ็ญกับคนนี้ไผแพงกว่ากัน
เพลงคือนิ่ง
เพลงตัวนี้
ตอนนั้นได้ฉัน
เพลงคือกันน่ะเลย
อ้าว
ตัวนั้นแหละมาเฮาผู้ว่านักเลยตัวนี้
ไปคืนคืนตอนนั้นไม่ได้นอนเลย
ไปหากลางคืนบ่ได้นอนเลย
ไปบ้านน้องเบนเลยบ้านเอื้อยคอย
สองสองผัวเมียเนี่ย โอ้คนเฮานอน
มันเป็นปอดค่ะคอยไม่ได้นอน
ไปเฮ็ดหยังไปตอน
มันเป็นปอด
ปอด
มันเป็นปอดเฮ้ย
ใส่ใส่
ไปเป็นไปไปห่ม
กินยา กินยาปอดแต่ยังบ่ดีคือเก่าซักให้มันก็เดือนหนึ่งสองเดือนจนนั้นมัน
ถ้ามันขึ้นแห้งๆต้องไปห่ม
เอาอีก
ต้องไปอบมันเด้แพงมันครอบจังถึงถึงถึงสิลง
เออ ไปอบรมเอาอบรมคือเก่าจนนั้นมันเป็นไปคอยถามอายคอยในในเฮือนหั่นแหละอายแก้วหั่นคอยถามสิเอายาหยังมากินนี่เฮ้ยยังเป็นดุเป็นดันแท้เด้
เอาหยังบัดนี้
คนไปตัดเอาไม้นั่นเนาะ
อืม
มาหยัง
ไม้อิหยังเขาแกนของนั่นนะแกนแกนสะเหลา
เอามาเฮ็ดแนวใดน่ะ
แกนสะเหลาแล้วก็กกมะเขือบาเจ้าฮู้บ่มะเขือบา
ต้มกิน
มะเขือบ้า
ว่า มะเขือมะ
มะเกลือ
มะเขือบาอ่ามะมะเขืออันนั้นเด้กกมะเขือบาหั่นเด้
มะเขือบ้า ก็มะเขือฮู้จักแต่มะเขืออันนั้นแหละมะเขืออิหยัง
เออ คือมะเขือนั่นแหละ แต่มันมันเป็นมะเขือบามันเป็นน้ำกก
อ๋อ สองอย่าง
อืม
แล้วมาเห็นอะไร
บ่สามอย่าง
หยังแล้ว
มานี่แกนสะเหลากับแกนคอง
เนี่ยน้ำคลองนะ
อืมแกนคองมันแม่นน้ำคลองมันแม่นได้
แก่นของเป็นละบาด
แบบไหนแกนของ
เอาคืออันน่ะกกมันคือมักลำมันลิ้นใหม่มันใบมันครับแต่ตัวน้อย
นี่มันคนตกแล้วเฮ็ดกินบ่ได้เปียกหมด
แล้วก็จะเอากระบังไม้ไผ่หั่น
ผู้ใดจะไปเฮ็ดเด้
เห็นยังไง
กระบังไม้ไผ่ทางนี้ก็มันเป็นตามันเนาะ
เจ้า
อืม
ไปเด้ไปเด้
เขาก็ตัดทางนี้ตัดทางนี้ แล้วก็เอาไม้ให้มันทังหูมันเป็นหู
แล้วก็ลาม
แล้วก็เรา
เผา
ดังอยู่ตารางแล้วก็ได้
ป้อนใส่ป้อนใส่แล้วเราก็
ดังอยู่ในคันนา
เฮ็ดคือบังข้าวหลามหั้นแหละ
ไม่ใช่
อืมใช้น้ำบ่
ดังอยู่คันนา
ใส่น้ำแล้วให้มันกิน
อยู่ในหั้นเด้บ่มันห่ม
มาเกินไปซองกระบังซองกระบังเรียบร้อย
เพื่อน
ดีเลยเท่าข้อมือนี่ลูกเรา
เพื่อน เพื่อน
อืมบ่จักต้นไม้นี่แหล้ว
บ่ฮู้ดอกเว้ามาบ่จัก
บ่จักต้นไม้นี่แหล้ว
จนเมียเขาว่าเฮามันจำบิดเฮาบ่จักเด้กินแต่ซองอย่างแกนสะเหลากับแกนของ เลยไอ้แกว่าเจ้าผสมแล้วบ่อันนั้นกกมะเขือบาใส่ตัวนั้นเม็ดจีรีเท่าข้อมือ
โอ้กบมะเขือบ้า
เออ
ฮู้อยู่กบมะเขือบ้า
รู้สึกว่าครัวบ้า
แม่นบ่แม่นบ่เกลือเฮากินน่ะบ่แม่นได้
บ่แม่นอันในบ้านในบ้านน้องไห้หั้นเด้ที่ได้หลายหั้นเด้เป็นป่าเขาเอิ้นกบมะเขือกบมะเขือ
อืม มะเขือหรือมะเกลือ
บ่แม่นมะเขือบาในบ้านนั่นบ่แม่นได้
มะเขือกับมะเขือ เกลือบ้ากับเกลือบ้าค่ะ
ข้อย
กก
ข้อยบ่ได้
มัน
ตาม
รู้จัก
ซำนี้ได้กกมันซำนี้ก็มี
ใบมันสิใหญ่หรอวะ
เออมันมีมันมี
ใบมัน
อ่า
มันมี
มันซำใบมะเขือบาอันนั้นมะเขือเฮานี่แหละซำนั้นแหละใบมันฮะ
มันสู้
มันสิตามไก่เลย
มันคนละอย่างกัน
มันมีกันตลอดแหละ
เขาเอิ้นต้นมะ
เขาเฮ็ดดามอันนั้นไหมยังเฮ็ดดามควานก็ได้อันนะฮะซอมันฮะ
เขือบ่
เจ้ารู้จักบ่นี่
มันอยู่ในแถวห้วยดอก
โอ้ยบ่จัก
แถวลุกมันมัก
ใครดอกลูกข้อยบ่ได้เป็นจักคนเดะ
อยู่คอยมันคือมีไปไข่ๆเลย
เป็นหอบเป็นหืด
เอาฝนตกแหละอ่าขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเด้อขออารมณ์วันหน้าบัวทองแล้วก็แม่นางน้อยวันหน้าบัวทองฝากเงินมาซื้อไก่กับซุ่มนี่แหละให้ซุมเจ้า
เด้นางลอยจำได้อยู่
แม่นางน้อยวันนะบัวทอง
แม่น
แล้วก็
แม่
แล้วก็
หยังอีก
อารมณ์
อิหยังอีก
แม่อารมณ์
ข้อยจำได้
พอ
พอ
นะบัวทอง
วันนะบัว
พอ
พ่อกับแม่
ทอง
เออ
พ่อกับแม่
จำได้ป่ะ
เอา พากันหนมือขึ้นแล้วก็
อ่า
วันนะ
เว้านางร้อยนาง
แม่อารมณ์กับแม่นางน้อย
ทอง แม่อา
อาเด
มันนะบัวทอง
วันนะ
พอ
พ่ออารมณ์
พอ พออารมณ์
พออาลง
เออ
วรรณะบัวทอง
วันนะบุทอง
นำมันนะบัวทองกับ
แม่นางน้อยวรรณะบัวทอง
แม่นางน้อย
แม่นางน้อยมันนะบัวทองให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี
โดย โดย
นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แก้วมีโทษโทษอย่าไปมานคานให้อย่าไปเบียดอายุมันควันยืนเด้
โดย
อายุมันยืนเด้อ
อมันยืนมันยืนเด้
โดยโดย
แม่นางน้อยวันนะบุ
อ
มาแล
ทอง้
วคนไหลแล้วป้าพอโฮมจุเจ้า
ฝนมาตกใส่กล้องพี่น้องเลย
เอ้า
เอา
เกินเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เกินไป
ลืม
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 โอ
ลืม
ไป
้เผ็ดเลย
พาลูกเข้าตู้บานนี่ไปไป
เก็บแล้วดู
เอ้า
พกหัวลูกเนี่ย
เอ้านางร้อยก็เป็นพอนางร้อย
ลืม ลืม เอาเอาเอา
เปียกมั้ยเปียกเปียกละ
อันนี้มองมันอะไรอ่ะเด้ลายลูกโป่ง
เนาะเป็นแลนด์มายังนั่งอันนี้
เอาต้นฝนเอาว่าได้ว่าหมูมอน
สะบัดคืนบุญเพ่งแท้อันนี้.